เดิน
Jeg var i Tønsberg på kurva stasjonen. Han var i Kongsberg på.
เลือกเอาเลยลูก เอาอันละเก้าดีกว่าลูก อันละสิบห้าแพง เอาอันละเก้านะ ไม่ อันนั้นสิบเหรอ อันนี้ก็เก้านะลูก หนูไม่ชอบเหรอ
ไม่อันนั้นก็
เออ เอาชิ้นเดียวพอนะลูกเนาะ เพราะว่าเราจะได้เอาอย่างอื่นอีก หนูจะจ่ายเองใช่ไหมล่ะของหนูนะ เออ อ่ะ งั้นเอาสอง ว่าอย่าเฮ็ดแห้งหลายมันจะขาด พี่น้อง เพราะว่าแม่เอมม่ากับคุณสานะเฮ็ดบัตร บัตรเด็กน้อยนะบัตร เอ ที เอ็ม ของเด็กน้อยนะพี่น้อง ให้เพิ่นแล้ว โอนเงินให้ บิบ เอาเงินให้เพิ่นผู้ละห้าร้อยเป็นพันหนึ่ง บัดนี้เข้ามาในร้านแม่เอมม่าก็เลยเอาอันนี้แหละ บักแตงกับแครอท แม่ต้องจ่ายเองนะ เพราะมันเป็นของแม่เอมม่าไม่จ่ายนะ ย่านไส้บัตรเพิ่นพี่น้อง เพิ่นจะลองทดลองใช้บัตรเพิ่นมื้อนี้เป็นมื้อแรกเลยเด้อจ้าเด้อ <laughs> เป็นมื้อ มื้อแรกเลยต้องดีใจตื่นเต้น ได้บัตร มันจะเป็นบัตรเด็กนะจ๊ะที่นอร์เวย์ บัตร เอ ที เอ็ม ของเด็ก จะกินซูชิเนาะพี่น้อง ไหนเลยฮะ โอ้ยบ่เอาดอกไปเฮ็ดเองดีกว่า พี่น้องแม่เอมม่าบ่เคยซื้อไอศกรีมแพง เอมม่าว่าแม่ เอมม่าชอบมากๆเลยอยากกินว่าซั่น เอาอยากกินก็ซื้อสิลูก เบิ่งแม่เอมม่าจะให้เบิ่งราคาเด้อ เห็นแล้วแทบเป็นลมไม่เคยซื้อไอศกรีมแพง ซื้อแต่กระเป๋าแพง คุณว่า เจ็ดสิบสามโครนว่าซั่นพี่น้อง แพงเนาะเอมม่า ก็เลยออกกันซอยพล
ไม่แพงเลย
หมูไม่แพงหรอกว่าซั่น ออกซอยกันคนละครึ่งจ้ะพี่น้อง อืมสอนลูกพี่น้องแต่มันงาม สวยได้แม่มากเอมม่าไปลูกไปจ่ายตังค์ทีเนี้ย ไปค่ะเดินไป ย่างแม่ย่างแม่ เตะดากอีนี่ เจอเพื่อนพี่ออยเฮ็ดงานอยู่นี่แหละ ทายเขาบ่ได้ดอก สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับแม่เอ็มม่าอีกเลยเด้อมื้อนี้ อีหล่าว่าสวัสดีวะ
สวัสดีค่ะมาพบกับพ่อกับแม่มาอีกแล้วจ้ะ
อืม อ่ามื้อนี้จะมาเว้าต่อเด้อจ้าพี่น้อง มาเว้าต่อเรื่องอ่าทำกิฟต์นะจ้ะแต่ว่า มาผิดเวลาพี่น้องเพราะอะไรวันนี้อากาศมันดี อากาศมันดีแล้วทีนี้ พวกชาวฝรั่งพวกคนนอร์เวย์เนาะเขาไม่หลับอ่าไม่ใช่ไม่หลับไม่นอน เขาบ่อยู่บ้านบ่อยู่ซื่อๆพี่น้อง เขาสะออนแดดนานๆเขาเจอแดดฝรั่งนะพี่น้องเขาก็เลยต้องออกมาแล้วเสียงรถอันนี้มันติดถนน คือแม่เอม่าจะมาทำคอนเทนต์ตรงเนี้ยนานแล้วพี่น้อง แต่ไม่มีเวลามาส่วนมากก็จะฝนตกฝนอะไรมาจะได้เห็นวิวสวยๆพี่น้อง แต่ว่าพอลืมข้าวมันนี่อากาศมันดีพี่น้องเอ้ยรถแล่นปืนปั่นปืนปั่นไปมาอยู่ แต่ก็จะทำได้จ้ะแล้วไม่ได้มาแล้ว แล้วก็วันนี้มีเรื่องราวดีๆมาบอก มีเรื่องราวอะไรดีๆมาบอกก็คือจะไปซื้ออ่าอันนี้นะจ๊ะ อ่าไมโครโฟนสำสำหรับอ่าติดปกเสื้อนะจ๊ะเพราะว่าส่วนมากถ้าคลิปที่แม่เอม่าทำข้างนอกบ้านเนาะคือวิวสวยมากการพูดก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเสียงลมมันทำให้แบบว่า เอ่อขนาดมาเปิดดูคลิปตัวเองฟังก็ยังอยากจะลบคลิปทิ้งเลยจ้ะพี่น้องแต่ว่าคร้านเฮ็ดใหม่ <laughs> เพราะว่ามันไม่ค่อยได้ยินไม่ได้ยินแต่เสียงอ่าเสียงแบบลมอย่างนี้นะจ๊ะเออก็เลยจะไปซื้อได้จ้ะเด้อวันนี้เด้ออืม
ให้เอ็มมาพูด
อ่า โอ้ให้เอม่าพูดอ่าหนูต้องพูดใกล้ๆลูกไม่ใกล้ก็ได้ดังๆเพราะว่าเสียงรถแรงดังๆ
สุไม่เฟย่า ช่างเสร็จแล้ว
อืม ค่อยอันหยุดโรงเรียนเลยเด้อเป็นหน้าร้อนแล้วเป็นอัน อ่าเขาเรียกอย่างเฮ้อเป็นอ่าหน้าร้อนแล้วก็คือได้พักผ่อนแล้วไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วเพิ่นมักอืมเนี่ยไอศครีมแพงที่แม่เอม่าไปซื้อมาเมื่อกี้เนี่ยไอศครีมแพงเจ็ดเจ็ดสิบสามโครนเป็นเงินเท่าไหร่ล่ะพี่น้องอีล่า หือ
ฮะ
ได้เป็นเงินเท่าไหร่อะ
อืมอืม
เป็นเงินไทยกับแพงอีล่าบ่รู้ดอกเงินไทยอ่ะ มีกล้องส่องทางไกลด้วย
เจ็ดสิบสอง
อืมเจ็ดสิบสองเจ็ดสิบสามเดี๋ยวมาถึงมาส่องทางไกลวิว อ่า กาสิมาเว้าเด้อจ้ะเด้อก็จะตะโกนหน่อยนะจ๊ะ ก็คือต่ออัน ต่อจากวันนั้นเนาะจ้ะเนาะต่อจากอัน ที่ว่าอัน เอ่อไปอันหลังจากเขานัดเนาะจ้ะต่อจากคลิป อี พี สองเนาะจากคำว่าเขานัดเขานัดแล้วทีนี้แม่เอม่าก็เลยกลับมาบ้านก็พอวันที่ใกล้จะไข่ตกน่ะก็คือคุณหมอนัดแล้วใช่ไหมว่าไปได้ไหมก็ไปแล้วก็คือไข่ตกแล้วแม่เอม่าก็ไปไข่ตกหรือไข่กำลังตกเนาะวันนี้ไข่ตกนี่แหละจ้ะพี่น้องไข่ไม่ใช่ว่าไข่ที่เราแบบว่ามันจะฟักตัวในเล้าในอะไรแล้วมันตกลงมาไม่ใช่นะคะอุ้ยเข้าเรื่องค่ะ <laughs> ก็คือไข่ของคนเราไข่ของแม่เอม่านี่แหละจ้ะแล้วก็ไปก็เลยตกลงก็เลยไปหาคุณหมอ หาคุณหมอก็เดินทางไปอีกจ้ะแต่อันเนี้ยไม่ได้นอนจ้ะอืมคือได้นอนได้ได้นอนแค่ตอนที่ว่าเอาน้ำอสุจิคุณแฟนไปตรวจนั่นแหละจ้ะอืม ทีนี้ก็เลยอ่าไปไปหาคุณหมอเขาบอกว่าเออไข่เธอตกแล้วใช่ไหมให้เธอมาก็ไปพอไปแล้วอันนี้ คิดว่าไม่ได้นอนจ้ะก็คือไปแล้วแม่เอมม่าก็เข้าไปหาหมอเลยพอเข้าไปหาหมอ เอ่อพอเข้าไปหาหมอก็เจอหมอนั่นแหละเขาก็บอกว่าฉันต้องดูดไข่เธอออกมานะเออทีแรกแม่เอมม่าก็กลัวเขาเขาเขาก็จะมีกล้องกล้องเหมือนคล้ายๆบ้านเราเวลาจะตรวจอัลตราซาวด์เด็กว่าลูกเราอะแข็งแรงดีไหมแล้วลูกเราอะได้ผู้ชายหรือผู้หญิงอะไรจ้ะพี่น้องเออก็คือเขาจะไปก็คือแม่เอมม่านอนอย่างนี้แล้วทีนี้กล้องมันก็อยู่ข้างหน้าเนาะแล้วคุณแฟนก็จะอยู่อ่าจะอยู่ข้างข้างหลังแม่เอมม่าไม่ใช่ตรงหัวหัวเตียงแม่เอมม่าก็คือดูดูกล้องที่เขาอ่าสอดสายเข้าไปใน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 มดลูกแล้วนะจ๊ะพี่น้องอุ้ยก้นคือเด้งดีใช่ป่ะพุ่นน่ะเอ้ยเด้งดีแท้
เอ็มมาเหรอ
<laughs> เอ็มม่าเหรอก้นแม่นี่เด้งดีนี่นี่นี่ก้นแม่นี่เออไม่ใช่ก้นหนู <chuckles> ปัจจุบันเนาะพี่น้องเนี่ยเนี่ยก็เลยเอาตัวที่อ่าเด็กหลอดแก้วมาให้ดูด้วยจ้ะว่ามาเนี่ยเนี่ยเด็กหลอดแก้วน่ารักนะพ่อแม่เขาน่ารักเพราะว่าถึงเด็กหลอดแก้วถ้าแม่ไม่น่ารักไม่สวยลูกก็จะไม่น่ารักจ้ะอืมแล้วทีนี้ก็ทีนี้ก็อ่าตกลงเข้าไปนะพี่น้องแม่เอ็มมาก็ตื่นเต้นตื่นเต้นมากจ้ะพี่น้องอืมให้เพิ่นกินน้ำบ่อีหล่ะตื่นเต้นแฮงเพราะว่ากลัวมันเจ็บนะจ้ะพี่น้องแบบกลัวแบบว่าเขาเอานี่เข้าไปสายมันเป็นที่แรกแม่เอ็มมาก็นึกว่าเป็นเหล็กใช่ไหมเหมือนเหมือนเหล็กแป๊บเหมือนอะไรที่มันเป็นเหล็กนะจ๊ะพี่น้องสอดเข้าไปของเราอาจจะไม่ใหญ่แต่คิดว่ามันคงเจ็บแน่นอนมันแข็งก็คือมันแข็งคนละแบบกับตรงนั้นของเราใช่ไหมคะถามว่าทำไม
เดี๋ยวไปไป
<chuckles> ถามว่าทำไมมาพูดเรื่องแข็งเรื่องอันนั้นแบบว่าอ่าอันนี้ลูกอยู่ตัวนี้คือเอมม่ายังไม่ได้เข้าใจนะจ๊ะคือเข้าใจภาษาไทยแต่ว่าแม่ตรงนี้แม่เอมม่าจะไม่ได้สอนจ้ะเออเด็กก็เลยไม่เข้าใจเออก็โอเคคุยได้แล้วทีนี้เนาะก็อ่าก็เลยเขาเลยบอกว่ามันไม่ได้เขาก็เลยเอามาเอาสายยางมาให้ดูนะจ๊ะว่ามันเป็นอย่างนี้นะแล้วทีนี้เขาก็ให้เราจับมือแฟนเนาะเขาบอกว่าตอนเนี้ยพวกฉันน่ะกำลังจะเอาสายยางเข้าไปในในช่องคลอดในในมดลูกของเธอนะเออในมดลูกของเธอนะอะไรเนี้ยเขาก็เอาเข้าไปแม่เอ็มมาก็จับมือสามีจับมือคุณผัวนะจ๊ะพี่น้องยิกไว้นึกว่ามันจะเจ็บบ่เจ็บพี่น้องมันรู้สึกเหมือนอะไรเข้าไปในของเราจะไม่เหมือนไอ้นั่นนะก็คือรู้สึกว่ามันมีอะไรเข้าไปแต่ว่ามันไม่ได้เจ็บจ้ะอืมมันไม่ได้เจ็บเขาก็บอกว่าโอเคแล้วนะถึงตรงนั้นเข้าไปถึงตรงนี้แล้วนะเขาไปถึงนี้เขาก็ให้เราดูกล้องสักพักเขาบอกว่าเนี่ยไข่ของเธอเจอแล้วเห็นไหมมันก็เป็นก้อนกลมๆนะจ๊ะ อยู่ในจอให้เราดูมันก็เป็นก้อนจมๆแล้วเขาก็ดึงออกมาจ้ะเขาก็ค่อยดึงมันดึงซากได้พี่น้องดึงชากกระชากแล้วมันก็เจ็บคือตอนเราเข้าไปเขาก็เอาค่อยเอาเข้าไปอ่าสายยางและตรงตรงปลายเอ่อตรงปลายสายยางคิดว่าไม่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 มีเครื่องอะไรก็คือเป็นสายยาง แล้วทีนี้เขาเขาบอกว่าเออตอนนี้ฉันกำลังพวกฉันกำลังดึงไข่เธอออกมาแล้วเขาก็ดึงออกมาลากออกมาแล้วก็เห็นในกล้องในทีวีเนาะก็ค่อยๆลากออกมาค่อยๆลากออกมา อ่าแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าพอพอไข่เนี่ยมันออกมาข้างนอกใช่ไหมเขาก็บอกเออเนี่ยอ่าออกมาแล้ว แม่เอ็มมาก็โล่งใจว่าเออดีแล้วมันบ่แม่นเลยจ้ะพี่น้องพอไข่ออกมาลูกเรียกเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเป็นลูกหนึ่งนั่นแหละเนาะจ้ะเนาะไข่ออกมาเพราะว่าตอนเนี้ยยังไม่ได้
ช็อกโกแลต
อืม ตอนนี้ยังไม่เป็นตัวเขาก็ไม่ได้เรียกว่าตัวหนึ่งก็คือไข่น่ะฟองหนึ่งออกมาแล้วแม่เอ็มมาก็โล่งว่าโอ๊ยคงไม่ได้เอาเข้าไปอีกแล้วเนาะคือมันไม่ได้เจ็บแต่มันก็ในความรู้สึกก็ก็ไม่ชอบนั่นแหละจ้ะพี่น้องถ้าเป็นอันนั้นคล้ายอยู่เลยนะพี่น้องเนาะคักอยู่ว่าเขาจักเทื่อก็ได้มันบ่ <chuckles> เออบัดทีนี้เขาก็เลยบอกว่าแต่มันเหลืออีกนะต้องเอาเข้าไปอ่ะแม่มันเนี่ยมันมีอีกเหรอเขาบอกใช่ไม่ใช่ว่าไข่เธอน่ะเอามาแล้วไข่เธอลูกหนึ่งจะสมบูรณ์แบบออกตัวมาเอาไปฟักตัวแล้วมาเป็นคนเลยไม่ใช่เขาบอกอย่างนี้จ้ะ เออทีนี้เขาก็เลยเข้าไปอีกก็คือรวบรัดตัดตอนเลยจ้ะเอาออกมาสี่ใบจ้ะพี่น้องถ้าจำไม่ผิดน่ะเอาเอาไข่แม่เอมม่าออกมาสี่ใบแล้วทีนี้เขาบอกว่าเออไข่เธอเนี่ยฉันก็ไม่มั่นใจนะว่าไข่เธอจะสมบูรณ์หรือเปล่าถ้าเกิดว่าไข่เธอสมบูรณ์ก็โอเค ถึงจะมีสี่ใบถ้าสมบูรณ์ใบหนึ่งก็โอเคสมบูรณ์สองหรือเท่าไหร่ก็โอเคก็คือเอามาเผื่อไว้นะจ๊ะพี่น้องเพราะบางทีมันก็จะมีไข่ฟอมั่งไข่แบบว่าไม่โอเคนะจ๊ะพี่น้องก็จะได้ทิ้งก็คือสรุปเอาออกมาสี่ใบได้จ้ะเด้อไข่นะเอามาให้สี่ใบเลยทีนี้พอเอาออกมาได้สี่ใบพวกแม่อาม่าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะพี่น้อง อ่าตอนเอาไข่เข้าไปนะคุณหมอพยาบาลผู้ช่วยก็ไม่ได้ปิดผ้าปิดจมูกเหมือนเดิมนะจ๊ะจะบอกให้เขาอาจจะคิดว่าเออของสาวเอเชียอะไรนี่อาจจะหอมหรืออะไรอย่างงี้เนาะค่ะเออแล้วทีนี้เรื่องหอมเรื่องอะไรนี่ก็คือไม่มั่นใจค่ะแต่ว่าเรื่องสะอาดนี่ก็โอเคกว่าก่อนที่เราจะไปหาหมอตรวจตรงนั้นไปดูตรงนี้เราก็ต้องทำความสะอาดแม่นบ่จ๊ะนั่นแหละแล้วทีนี้ก็ ก็คือมานั่งคุยกับคุณหมอหลังจากที่เอาไข่ออกมาแล้วคุณหมอเลยบอกว่าจะใช้เวลาฟักไข่ถ้าจำไม่ผิดสองอาทิตย์หรือสี่อาทิตย์ก็คือเดือนหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องเออก็คือคุยกับคุณหมอก็คือคุยกับคุณหมอเสร็จคุณหมอก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวจะฟักไข่ประมาณสองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งถ้าเกิดว่าไข่ไม่ฝ่อถ้าเกิดว่าไข่ฝ่อคุณก็จะได้มาอีกในวันที่ไข่ตกจะมาดูดเอาไข่ออกไปทำใหม่ถ้าฝ่อทั้งสี่ใบนะแต่ถ้ามีใบใดใบหนึ่งอ่ะแข็งแรงคุณหมอก็จะโทรมาบอกอีกรอบหนึ่งอยู่ดีว่าเออไข่เธอโอเคนะให้เธอมาอ่าให้เธอกลับมาโรงพยาบาลวันนั้นวันนี้เพื่อว่าจะได้เอาไข่เข้าไปในข้างในอ่าไปฝังตัวในมดลูกของเรานะพี่น้องเออหลังจากนั้นแม่อาม่าก็กลับกลับกลับมาบ้านอีกพี่น้อง เออเดินทางสี่ถึงห้าชั่วโมงไปหาหมอบางทีครึ่งชั่วโมงบางทีชั่วโมงหนึ่งขับรถกลับมาอีกสี่สี่ห้าชั่วโมงนะพี่น้องเออนั่นแหละแต่ก็เพราะความรักของเราโซ่ทองคล้องใจก็คือคุณสาก็ทนได้แม่เอมม่าก็ทนได้อะไรอย่างงี้จ้ะหลังจากนั้นก็คือเสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่าเออจะฟักไข่ประมาณสองสองอาทิตย์หรือหนึ่งเดือนทีนี้ก็พากันกลับมาจ้ะพี่น้องกลับมาแล้วทีนี้ก็มาทำงานคุณสาก็ทำงานแม่เอมม่าก็ทำงานก็รอวันว่า รอวันที่ว่าฟักไข่ก็พยายามคิดนะโอ๊ยขอให้มันแบบว่า ไม่ฝ่อตัวนะขอให้ได้สักใบสี่ใบนี้ไม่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 สมบูรณ์ไม่แข็งแรงก็คือขอให้ได้มีใบหนึ่งที่แข็งแรงแม่เอมม่าก็คิดในใจจ้ะพี่น้องภาวนาแต่ว่าคุณสามีนี่ไม่รู้ว่าฝรั่งเขามีคำว่าภาวนาหรือเปล่าอันนี้บ่รู้เลยจ้ะพอเราเป็นคนซื่อๆแล้วบ่ได้แสดงอาการหยังกับแม่เอมม่าอุ้ยฉันหวังว่าคงโอเคนะใครนี่บ่ว่าอีหยังจ้ะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็ฮักเมียฮักเมียจ้านั่นล่ะ
แม่
จ๋า
ดู
เขาไม่กล้ามามันเขาเห็นกล้องแม่ เขาเห็นกล้องแม่เอมม่ามองนี่มันเป็นมองสถานที่คนพักแบบว่าคนเดินทางไกลไม่ไกลก็คือพักชมวิวกินอาหารได้จ้ะพี่น้องเขาเห็นแม่เอมม่าเขาอาจจะบ่กล้ามา นี่แหละเขาก็มีบอกว่าวิวมึงนี่อีหยังแน่หมู่บ้านซื้อหยังจักพื้นที่จ้ะพี่น้องมันเป็นหม่องจุดชมวิวแม่เอมม่าจะพาไปเบิ่งอัน อันวิวอีกหม่องนึงหมายถึงว่าจะไปทำคลิปต่อตรงนั้นเลยจ้ะเด้อบ่ทันได้จบได้คลิปนี่ แต่ว่าอ่าจะไปดูเอ่อวิวตรงนั้นที่ผ่านมาน่ะพี่น้องมันงาม เห็นวิวข้างหลังบ่พี่น้องงามงาม งามบ่งามบ่ เอาขึ้นรถลูก ไปถ่ายคลิปอีกหม่องหนึ่ง
ไม่ใช่กิบอีหมอมึง
อีกหม่องหนึ่ง
อีหมอมึง
คลิปเด็กหลอดแก้วเนี่ยแหละ เนาะอีละ อาจจะลำบากในเด้อจ้ะพี่น้องบ่ได้เอาลืมเอาเก้าอี้มามารีบๆนั่นล่ะก็คืออั่นแม่มากก็จะมาเว้าอันที่ว่าอั่นเอาไข่ออกมาแล้วบ่จ้ะพี่น้องอืมเว้าใกล้ๆก่อนเสียงรถแฮงเอาไข่ออกมาแล้วบัดนี้ก็เลยคุณหมอก็ให้กลับไปบ้านนะจ๊ะแม่มากก็กลับไปบ้านทีนี้ก่อนที่กลับจะกลับบ้านนะพี่น้องมันจะมียากล่องยาให้เราจับประมาณกล่องนั้นถ้าเอ่อแม่เอม่าจ่ายไปประมาณ ห้าหรือหกพันเนี่ยแหละจ้ะพี่น้องแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่ได้นะเพราะว่าที่แม่เอม่าพูดก็คือสิบกว่าปีที่แล้วนะจ๊ะนะพี่น้องเออนั่นละโอ้ยแม่เอม่าปวดขา เออที่แม่เอม่าพูดก็คือสิบกว่าปีที่แล้วมันบ่จ้ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้อาจจะไม่ได้ กล่องยานั้นเขาจะให้มาฉีดที่หน้าท้องตรงไขมันเขาน่ะพี่น้อง เขาจะดึงท้องออกมาเขาให้มาฉีดเองเลยจ้ะพี่น้อง คุณสามีเป็นคนฉีดให้แม่เอม่า เมื่อยพี่น้อง เพราะว่าข้ามทางมาเมื่อกี้เนี่ย ปัจจุบันเขาให้เอามาฉีดเอง ก็คือแม่เอม่าก็กลับมาบ้าน เขาให้ฉีดท้องวันที่หนึ่งถึงวันที่เก้าฉีดตอนเช้า มันก็ฉีดง่ายอยู่นะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าอะไรไขมันแม่เอม่าเยอะมันบ่จ้ะเออเขาก็ให้ฉีดคุณสามีก็เป็นคนให้ฉีดเออเป็นคนฉีดให้บ่เป็นให้ฉีด ปัจจุบันพี่น้องก็ฉีดได้ประมาณเก้าวันยานั้นหมด คือฉีดหมดแล้วอ่าเขาก็ บอกว่าถ้าเธอฉีดยาได้เก้าวันเสร็จแล้วอ่ะ หลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งถ้าจำไม่ผิดเนาะ ให้เธอน่ะฮ้อนแห้งๆพี่น้องน่ะฮ้อนนอร์เวย์ก็ได้ เขาบอกหลังเขาบอกว่าหลังจากนั้นน่ะให้เธออ่า ให้เธอนับหลังจากที่ฉีดยาเก้าวันที่หน้าท้องเสร็จแล้วนะพี่น้อง
มีคน
เขาบอกว่าให้เธอนับให้เธอนับแล้วก็ นับได้ประมาณหลังจากนั้นได้สองอาทิตย์ พี่น้อง เขาบอกว่าให้ให้ให้แม่เอม่าน่ะเบิ่งอาการเจ้าของ ว่าอาการเจ้าของน่ะรู้สึกว่า เหมือนคนประมาณว่า อย่างไรเฮ้ยพี่น้อง เหมือนคนท้องนะบ่จ้ะเออเดี๋ยวโทษทีเด้อแม่เอม่าเว้าข้ามขั้นตอนไปหน่อยนึงที่ว่าเขาเอาไข่ออกมาแล้วเนาะเขาก็เอามาผสมกับน้ำเชื้อของเราใช่ไหมโทษทีหลายๆจ้ะเขาเอาไข่แม่เอม่ามาแล้วเขาก็เอาผสมกับน้ำเชื้ออะไรนี่แหละพอเขาผสมอ่าผสมผสมผสมน้ำเชื้อใช่ไหมเขาก็เอาไปรอเอาเอาเอาไปรอฟักฟักตัวนั่นแหละจ้ะพี่น้องแต่ตอนแม่เอม่ากลับมาเขาก็ให้ให้ยามาตัวหนึ่งยาอันนี้จ่ายไปห้าหรือว่าหกพันโคนนะจ๊ะเอามาแล้วก็ฉีดยานั้นเข้าหน้าท้องได้ประมาณ สองอาทิตย์เขาบอกว่าให้ฟังดูอาการของแม่เอมม่าว่าเอ็มไม่อาการเราจะเหมือนคนท้องไหมเพราะว่าแม่เอมม่าก็รู้เนาะจ้ะว่าตัวเองก็เคยท้องมาสองคนสองท้องแล้วบ่จ้ะพี่น้องก็คือแม่เอมม่าก็ปีนขึ้นเก้าอี้แล้วก็ไปเช็ดอ่าในห้องน้ำนะจ้ะเช็ดมันจะเป็นมีหยักใยแมงมุมหรือแบบเศษฝุ่นหน่อยนึงมันว่าก็รู้สึกว่าเวียนเวียนหัวนะพี่น้องเออแม่เอมม่าก็ฟ้าวกระโดดลงมาจากเก้าอี้ว่ารู้สึกเวียนหัวบ่แม่นเจ้าของท้องหรือเปล่าแล้วก็วันนั้นน่ะก็ปั่นจักรยานไปเล่นโรงเรียนกับพี่เอสหรือพี่ออยเออกับแค่กับแค่แค่พี่ออยนะพี่น้อง อ่าตอนขากลับมาเมื่อยเมื่อยพี่น้องเมื่อยคือใจสิขาดแบบเมื่อยแฮงบ่รู้ว่าเป็นหยังคือเมื่อยก็คือบ่ได้เฮ็ดอีหยังแบบว่าให้เจ้าของเมื่อยแฮงน่ะแม่พี่น้องมันคือเมื่อยแต่จนได้นั่งพักนั่งเซาเมื่อยน่ะแม่พี่น้องเออแต่ว่าแม่มาก็เลยว่าอุ้ยมั่นใจแน่นอนแล้วว่าเจ้าของนี่ท้องแน่นอนว่าซั่นแต่ว่าก็สิบอกบอกคุณสาได้ว่าเธอฉันรู้สึกว่าฉันน่ะบ่จำเป็นต้องตรวจดอกเพราะว่าเขาให้ให้เราไปซื้อที่ตรวจเองนะจ๊ะอันนี้รัฐรัฐไม่ได้จ่ายเราไปซื้อที่อ่าร้านขายยาจ้ะเขาให้ซื้อมาที่มาตรวจเขาบอกว่าหลังจากสองอาทิตย์แล้วหลังจากฉีดยาได้เก้าวัน นั้นสองอาทิตย์แล้วก็ให้ไปตรวจแม่มากก็ว่ากับคุณสาได้จะว่าเธอฉัน เธอฉันว่าฉันน่ะบ่ต้องไปตรวจดอกว่าซั่นเพราะว่า ฉันคิดว่าฉันท้องแน่นอนจังซี่แหมเราก็เลยบอกว่าบ่จังไดเธอก็ต้องตรวจแม่มาว่าบ่บ่บ่ต้องตรวจดอกเพราะว่าฉันน่ะฉันเคยมีลูกแล้วฉันท้องนะแต่ว่าที่จริงก็ต้องตรวจอยู่แล้วแต่ว่าเอม่าแม่เอม่าน่ะแกล้งเว้าหยอกซื่อๆเห็นไหมพี่น้องเออบัดทีนี้ก็เลยได้ประมาณสองอาทิตย์เลยจ้ะพี่น้องเขาบอกว่าให้ต้องเป็นตื่นตอนเช้าหลังจากครบสองอาทิตย์น่ะให้เราตื่นตอนเช้าแล้วมาเข้าห้องน้ำฉี่ฉี่ก็คือเป็นฉี่แรกของเราไม่ใช่ฉี่ที่สองที่สามครั้งที่สองคือเป็นฉี่แรกที่ว่าตื่นตอนเช้ามาน่ะให้แม่เอม่าฉี่ดูเลยแล้วก็เอาที่ตรวจไปก็คือเป็นผู้หญิงก็ต้องรู้ว่าตรวจยังไงมันบอกจากพี่น้องนั่นแหละก็คือเอาฉี่แรกนะจากพี่น้องไปตรวจ ไปตรวจเสร็จแล้วก็เอ่อไปตรวจเสร็จแล้วก็คือสามียังนอนไม่ตื่นตีสี่กว่าพี่น้องคืนนั้นน่ะจำได้ว่าแม่เอม่าน่ะนอนไม่ค่อยหลับก็คือตื่นเต้นพี่น้องป่านแบบว่าได้ลูกคนแรกแต่เป็นลูกคนตื่นเต้นว่าจะท้องไม่ท้องน่ะพี่น้องทีนี้ตื่นเอ่อตื่นเช้ามาแม่เอม่านอนไม่ค่อยหลับคิดว่าคุณสาก็อาจจะนอนไม่ค่อยหลับตื่นเต้นว่าพรุ่งนี้เราจะได้ตรวจแล้วนะอย่างเงี้ยเออแล้วทีนี้แม่เอม่าก็เลยอ่าก็เลยอ่า ก็เลยประมาณว่าเออตีสี่กว่าลุกขึ้นไปตรวจนะจ๊ะพี่น้องก็คือถือไม้น่ะอ่า <laughs> ไม้อย่างคืออ่าที่ที่ตรวจที่ตรวจอ่าว่าท้องไม่ท้องนะจ๊ะพี่น้องนั่นแหละคลิปนี้ก็พอจำนี้เลยจ้ะพี่น้องเนาะแม่เอม่าจะมาเล่าต่อคลิปใหม่ว่าท้องหรือไม่ท้องครั้งแรกนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่าเขาให้โอกาสทำกี่ครั้งยังไม่บอกนะคะที่นอร์เวย์นั่นแหละคลิปนี้ก็พอจำนี้เลยจ้ะคลิปหน้าจะมาฟังว่าแม่เอม่าน่ะจะมาบอกว่าท้องไม่ท้องครั้งแรกนะจ๊ะเด้อสวัสดีจ้าคลิปหน้าจะมาพบพ่อกับแม่เอม่าจะเป็นกำลังใจให้แม่เอม่าเนาะเด้อจ้าเอม่าลาคลิปให้แม่จะได้กลับแล้วลูกก็ร้อนพี่น้องเอ้ย
ค่ะมาพบกับพ่อกับแม่เอ็มม่าคลิปหน่อยด้วยจ้ะ
สวัสดีจ้าบ๊ายบายบ่
ค่ะก็ค่ะที่กดไลค์กดแชร์ให้แม่หน่อยนะคะบ๊ายบายสวัสดี
อืม บ๊ายบายจ้าตอนนี้เอม่าร้อนมากจ้า ไอไอ เฟสเดี๋ยวนะ ไปลูกไปลูก ข้ามทางก็ยากยากพี่น้อง มันบ่มีทางมาลายหมองนี่ แล้วก็รถแบบว่า เขาเจ้าบ่นอนเนาะอยู่นี่เนาะ <laughs> เขาเจ้าบ่นอนเว้นมันแดดเขาเจ้าสะออนแดดเขาเจ้า พากันขับรถเที่ยว ขับรถมาให้แม่ไปแม่เมื่อยแม่สิถ่ายอยู่นี่ ขับเป็นบ่รถนั่น
Ja.
เอาบ่กุญแจรถนั่น
Ja.
ไปเร็วๆ <laughs> งอยาเบาคือไป นั่นวิวถ่ายรูปเมื่อกี้นี่เห็นบ่ วิวถ่ายอัน เฮ็ดคอนเทนต์นะ สวย <laughs> แกล้งแม่